วิ่งมาดูเลย
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ น้องสายัน บังเอิญมากครับ
เป็นจัดอยู่นะแค่นี้
อือฮึ
จีบมานาน
ครับ
ตกลงราคากันไม่ได้ครับผมพอดี พ่อค้าซื้อเศษเหล็กมาตกลงราคา
ไอ้ชุด เลย
ครับนั่นแหละชุดบน
ได้ สายันรีบวิ่งเลยครับผมคลิป
ครับผม
ไลฟ์สด
ทางซ้ายไอ้กัดตุ๊กใจเกิด
วิ่งมา
กลับนั่นเอาแต่ถังน้ำมันไว้แค่นั้น
กับเขียว
แต่ก็ไปเชื่อมประกอบไปทั้งหมดเลย
มาเจอรถเกี่ยว
ครับผมนั่น ครับ
แล้วก็ชุดคันซีเนี่ย
คันนี้ครับผม
ครับ
ล้อแล้วก็
เป็นของมิตซูครับผมจอดไว้นานแล้ว
ปั๊ม
ครับแค่นั้นเลย
ตากแดดตากฝนกันหลายปีเลยทีเดียวนะครับ
ก็บอกไฮดรอลิกไว้ทั้งหมดเลย
ยัง
บอกไฮดรอลิกมีประมาณตู้นี่มีมวยมัน
จบกันไม่ได้ก็เลยมาวันนี้นะครับผมโอ้โห
ครับมีตัวเดียว
กูเสียแล้วก็บอก
เหมาะมาก พอดีเลยสายัน เป็นช่วงล่างของมิตซูเครื่องยนต์
อู้เธอเรื่อง
ไซโคลน L200
มือเลย ตอบจับไปเรื่องยัง
สี่สูบนะครับ
อืม
ทีมงาน
ช่วงล่างในลักษณะคล้ายๆคูโบต้าแหละครับ
มัน
ตัวเฟซตัวนู้นไหมเนี่ย
อืม
ล้อเป็นล้
เฟซตัวที่โทรมาเร็ว
อยางนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อืม
พี่อะไร ไอ้พวก อย่างพวกท่อพวกนี้น่ะ ไม่ต้องตัดให้มันนี่นะให้มันใช้ ตีไปใช้งานได้
ครับ
เนาะ
นั่นแหละ
เนี่ยพวกท่อเนี่ย
ยังใหม่อยู่เนาะ
พี่
ครับก็ใช้ได้อยู่พี่
ท่อนี้แยกเป็นชุดเลยเผื่อมีใครสนใจ ไม่ต้องตัดแบบให้มัน
ตัดน็อตหน่อย
<laughs> พนักงานเอาขึ้น
ใช่เอาแค่น็อตออก
<laughs> ผมเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยไม่ไปไหน
ก็ สรุปว่ายังไงสายัน
ครับ
โอเคไหม
โอเค
โอเคกันเนาะ
ตกลงไหมตัวเองหรือยังไง
ตกลงแล้วเนาะ ก็เสนอมาแล้วเราก็
อยู่บ้านมีเศษเหล็กไหม
เศษเหล็ก
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนไหม ไหนอูอยู่ตรงไหนตัว
นี่ตรงนี้นี่
นี่ อูบ้านสายันตัวนี้
คำว่าอูไอ้บ้าน
ดูมันผมเพิ่งแต่เปิดแต่ไม่ได้ใส่ป้าย
ไป เรา500 โลครึ่งหนึ่งยมโอย
34ได้ผมซื้อกัน
โอ้นั่นก็ซื้อตั้งเป็นผมขายไปเป็นตันเลย
ผมซื้อไปแต่เป็นตัน
11 บาท
ผมเอาตามโรงงานเป็น10
อะไร
มาล่อซื้อผมตั้งสองรอบ
เลี้ยวเลย
ครับ
ถูเลี้ยว
ปกติน้องก็จะแยก
เรียกอะไรในหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่เลย
เรียกเป็นราคาเลย
ชิ้นส่วนขายไว้เศษเหล็กนะครับผมทีนี้ว่า
เน็ตเสร็จได้ก็ลูกไอ้เงินวิ่ง
ได้ถ้ามีเศษเหล็กก็ขายให้แหละ
อืม หม้อน้ำเก่าไม่มีเลย เพราะน้ำเก่าผมไปขายได้แต่600กว่าสองตัว
เอาเดี๋ยวมาดูครับผม
ไอ้ลูกเบิ่มเลยนะ
ลูกไอ้ยมมัน
ช่วงล่าง
<laughs> ก็ผมไม่รู้เนาะ
ใบละพัน
ครับ
1,200
เอาช่วงล่างเอาปั๊มนะครับ
นั่นแหละ ลูกใหญ่เลยนะสองลูกเลย
เอาชุดขับเคลื่อนช่วง
ผมได้ 600อ่ะ
1,200 ซื้อลูก 1,200เพราะของถ้าของลูกใหญ่ๆซื้อลูก
ล่างบนเลยนะครับผม นี่
ครับ
1,200ใบ1,500 มีซื้อ
โอ้โหใหญ่มากเลย ของมิซูนี่ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์หน่อย
มันของแพงผม
เครื่องยนต์นี่เป็นมิซูครับ
อืมครับผมว่านี่วันนี้เพลง
มิซูไซโคลน
เขามาซื้ออะไรกิโลละ11 บาทตอนผมตัดรถเกี่ยวไอ้คันใหญ่ทั้งคันเขามาซื้อเท่าไหร่8
L200 นะครับ
บาท
ไม่ควรไปขายเองไม่ใช่ขายเนาะ
หม้อน้ำถังน้ำมันพร้อมครับผม
คนไปขายเอง ได้11 บาทอะ
โอ้
ไทยรีไซเคิล
ที่ราคาเนี่ยนะครับ
โหอากาศถึงท้อ
เอาแล้วของพี่อยู่ที่ไหน
แล้วก็กิโลเขานั่นเลย
บ้านพี่อยู่ไหน
ผมอยู่ประโคนชัยครับ
อยู่ประโคนชัยตำบลหนองบอนจ้ะ
บุคคลชัยโอ้มาไกลแท้
ไกลรถปีรอบไงเลย
น้องบอลที่พี่นั่นแกแนะนำให้เราไปขาย
พี่โก้เหรอใช่ใช่พี่ไหน
พี่ที่เกษตรพัฒนา
อืม
แกก็อยู่ในตรงใกล้ๆหนองบอน
อยู่นู่นเลย
ใช่ไหม
ผมอยู่ตำบล
อืม
แต่หน้าใหม่ๆไปเขาก็กดเหมือนเดิม
หนองบอน
อืม
ของพี่มีขายพวกอะไรมือสองอะไรไหม
มีครับผมมีชื่ออู่อยู่หน้ารถผมโชว์กันช่างครับ
โอ้กันช่าง
อูอะไรนะ
โชว์กันช่างเป็นอู่ใหญ่เลยรู้จักอยู่ไหม
ชอการช่าง
ต้องการอะไรอะไรก็บอก
ครับผม
นี่เอานี่ลง
อืม
YouTube เดี๋ยวใครสนใจอะไรก็
เป็นอู่ของพี่ชายแกทำแกต่อรถตุ๊กๆต่ออีแตนขายอะไรช่างกง
จ้ะ
อืม
ตัดรถ
ต่ออีแตนด้วย
จ้ะ
ครับต่ออีแตนซิ่ง
โอ้ผมก็ขายอีแตนกันดิ
อืม
ก็ต่ออีแตนซิ่งน่าจะรู้จักกันอยู่มั้ง
เผื่อได้เข้าไป รีวิว
ได้แล้วปะตมอบ
สร้างเลยบ้างคุ้ม
ของพี่มีอะไรอะไรเยอะไหมพวก
มีอยู่บ้านพี่ชายจ้ะหนูไม่ได้
โอ้
อืม
เก็บไว้จะส่งแกตลอดเพราะว่าถ้าตัดรถปิกอัพ
ตัดขายส่งเขาหมดแล้ว
ช่วงเพาพวกเพาพวกไอ้อะไรอย่างนี้ส่งแก
อ่า
โอ้ก็ดี
ส่งทางโน้น
จะให้พี่ชายเพราะว่า
ถ้างั้น
อืม
ทุนเราน้อยไงขี้เกียจเก็บ
แนวพวก เพาปีกนก
เอง
ครับ
ปีกนก
กระปุกพวงอะไรประตู
ขาคาดขาเบรกโอ้ย
พวกอะไรรถเกี่ยวมีเยอะไหม
ไอ้ลูกเกี่ยวมันก็มีแล้วมันก็มีใครเล่นหรอกแถวนั้น
มีแต่อะไรพวกรถยนต์
ปิกอัพ ครับผม
อ๋อ เอาเดี๋ยวให้พี่แกตัดไปสายัน
อืม
เราก็ไปทำงานเราต่อ <laughs> ยังไม่ทันได้ออกงาน
อืม เดี๋ยว ยังไงเอาตกลงไหมครับได้โอนเงินให้เลยก็ได้
อุ้ยใจเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกไม่ขายใครหรอกขายคือขายเลย
อ๋อ
ไม่น้องก็อยากชัวร์ไง
คือไม่คือเดี๋ยวผมต้องย้ายรถอัดฟางไปบ้านนั้นอีกกลัว
อืม
แต่ก็การซื้อขายถ้าบอกว่าเอาแล้วเขาก็ต้อง
ครับ
นี่มัน
มัดจำ
นั่นแหละ
เอาก็
นั่นแหละ
มัดจำ
เบอร์พี่เขาก็ได้
ครับนั่นแหละได้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเนาะ
จ้า
ครับนั่นแหละ
ย่างปรึกแมงกีท่าลวกปุ๊บยังก็มัดจำปั๊บเลย
ครับนั่น
นั่นแหละให้
มันลีลาเต้ถ้าเขา
คือ
ครับ
ว่า
ถ้าขายก็ขายเลยพี่ไม่ต้องนี่หรอกให้น้องมัดจำไว้เลย
นั่นแหละกลัว แบบเดี๋ยวว่า
เปลี่ยนใจอีก
นั่นแหละเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวทางนู้นให้สูงนิดนึงเอา
เออ
ทางนี้ดีกว่า
อืม
ครับ แต่ละผมขี้เกียจไปหาที่นู่นด้วยแหละ
วิ่งไปวิ่งมา
ที่บุรีรัมย์นะ
แต่ผมเห็นที่เขาโพสต์ขายแพงมากเลย
แพงมันแพงอันนี้มัน
ผมก็ศึกษาดูเหมือนกันเลย มันมีของพี่ชายแกเอามาคันหนึ่งอยู่แต่เล็กนิดเดียวเองพี่ซื้อมากี่หมื่นไม่รู้60,000มั้งวันนั้น
โอ้60,000แพง
อ่ะพี่หยิบ
อืม
หีโทรมาจากไหน
แต่ไอ้คูปตารถกระสมผมเห็นซื้อมา60,000แบบเกี่ยวได้เลยคืออยู่นั่น สุรินทร์
ยี่ห้ออะไรอีสกีเหรอ
<laughs> โอ้
ยัง <laughs> ยังไม่โอเคว่ะพี่หรือไง โอเคยัง
โอเคแล้วครับโอเคแล้ว
โอเคแล้วเนาะเอา
ครับผมไม่ยากหรอกผมง่าย
โอเคว่าขายให้น้องไปละ30,000
ๆชุดช่วงล่าง
ช่วงล่าง ครับน้องก็จะได้ไปต่อยอดต่อ
ว่าทำมาช้าเขาได้เสร็จหมดแล้วเนี่ย
ครับ ใครที่ชมคลิปนี้ที่ชอบตัวชุด
เห็น
ส่งข้าว
จะขายให้หน่อย
ตัวนี้ก็ขายนะครับ
ครับนะ
แล้วก็ที่ใช้งานได้เนาะ อันนี้ก็ขายนี่จะขายเท่าไหร่พี่
ที่ไม่รู้เลย
<laughs>
ไม่เคยขายของเลย
แล้วแต่เจ้าของช่องเลยขายครับ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวไม่แค่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมีค่าเปอร์เซ็นต์ให้
แล้วแต่เจ้าของช่องเลย
เอาขายเท่าไหร่เดี๋ยวโทรมานะครับโทรมา ใครที่ต้องการตัวนี้กี่ทิศทางสายันปรับ
โอ้อันนี้หมุนได้รอบเลย
180
รอบเลยเหรอ
ครับ
310
มาข้างหลังได้ด้วย
มาได้นี่พี่นี่เป็นแบบเฟืองนะ
อ๋อ เอา
จ้าโทษไม่ได้โทษ
เจียงโชเจียงไว้เจียง
ครับ
โชเจียงชื่อช่างอะไรนะ
สายัน
สายัน
กูออกจะดังนะ
<laughs> สายันคนดังนะเนี่ย
รู้จักแต่ช่างดำ
<laughs> ช่างดำ
แทงดำก็รู้จักแทงดำ
ผมรู้จักอยู่
ตัวนี้อย่างพวกตู้อะไรข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเศษเหล็กได้แล้วแหละเพราะว่ามันผุไปแล้ว
เหล็กมันเยอะอยู่ดิ
ครับ หนักเหมือนกันนะ
ไอ้เด็กนี่ยังใหม่อยู่นะทำเลย
อืม
นี่
พอดีเลยพากันคิดยากอยู่ว่าจะยกขึ้นรถยังไง
<laughs> ไม่ต้องยกไปแล้วอยู่ใกล้ๆท่านเอง
มันมีแต่ผู้หญิงไงดู
ก็
นี่ผู้ชายคนเดียวก็สู้กัน
ตัดก็เลยเอาไว้ตรงนี้บ้านตรงนี้เอง
พวกนี้ธรรมดามันถอดน็อตได้หมดแล้วเนี่ย
ครับตัดแต่น็อตมันก็หลุดแล้วครับ
แล้วสายันจะโอนยังไง
ครับ
มัดจำ
มาจำ
บัญชีหนูมีจ้ะ
โอนเลย
ครับนั่น
เอาเดี๋ยวให้เจ๊เขียวโอนเลย
เข้าบัญชีอีนางได้ไหม มันจะเด้งขึ้นโทรศัพท์ไหม
<laughs> พนักงาน
เอาทีมงาน อาหารชั้นสูง ได้หรือยัง
<laughs> โอ้ได้แล้วนะใช่ไหมนะ
ปาด อาหารชั้นสูงครับพี่น้อง อะไรนะพึ่งไงมิมเหรอ
ครับมิมพึ่ง
มิม
แล้วแต่เขาเรียก น้ำมีได้นี่ข้างกระติกนี่
พอดีเลยเนาะสายัน
เห็นไหม
ฮะพอดีเลยเนาะ
<laughs> ครับ
พอดีเลย
พอดี
ได้อยู่ใกล้ๆไม่ต้องไปขนย้ายคนอะไรให้เสียตังค์
ครับไม่ต้องไปไกล
พ่อค้าก็ไม่ต้องขนกลับบ้านแล้ว
ครับเอาแต่เงินกลับก็พอแล้ว
เอาแต่เงินกลับเอาของเบากลับก็พอแล้ว
น้อง
เอาเหลือชุด ท่อปล่อยข้าวครับใครสนใจก็โทรมานะครับ
จ้าโทรมา
สายัน ขายเท่าไหร่
<laughs> ผมก็คิดไม่ออกเลยนี่
เราต้อง
เอาราคาประมาณเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาครับถูกใจพ่อค้าก็ปล่อยเลยนะครับ
ถ้าถูกใจก็ปล่อย
ถ้าให้ราคาได้ถูกใจก็ปล่อยเลยนะครับ
ฮะ เท่าไหร่พันล่ะ
ท่อปล่อยข้าวพร้อมเกลียว
หรือจะจ่ายหมดเลยหรือยังไง
ได้หมดเลย
เอา 10,000ก็ได้
มันหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวมัดจำไว้10,000เดี๋ยว ชำแหละนานเลยพี่
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
พรุ่งนี้ก็เสร็จ
เพราะอันนี้ผมมาเมื่อกี้ไงมาว่ามาถึงเมื่อกี้
โอ้มาเมื่อกี้ตัดได้
อ๋อ มาเมื่อกี้ตัดขนาดนี้เลย
เร็วมากเลย โอ้กระจายเลยนะนี่
นี่ครับอะไรครับผม
มาถึงนี่ไม่ใช่บ่ายโมง
บ่ายโมง
อะไรพวก เนี่ยหนวดกุ้งยังใหม่เลย
ครับ
หนวดกุ้ง
เนี่ยเอาไปเป็นอะไรได้เลยนี่
ใช่
ครับ
มาไม่ทัน
กุ้งยังเหมือนไม่ใช่เหล็กนะเป็นไรนะ ฮะสายัน
ครับ
ไม่มันไม่ใช่เหล็กนะเนี่ย เป็นเลดบ่
เหล็ก มันเหล็กนี่แหละพี่
เหรอ
เป็นเหล็กสปริง
แต่ว่าเหมือนว่ามันไม่ขึ้นสนิมอะ
มันจะเด้งดึงได้ ครับ
มันเป็นเหล็กอย่างดีนะเนี่ย
ครับ
เอา
ชุบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ลูกดาวนะครับลูกดาว
โคเกลียวตัดจนกระจุยเลย
ก็ยังอยู่ครับผมเอาไป ทำเป็นอะไรรับรองในราคาไม่แพงแน่นอนครับ ขายเป็นกิโลไหมพี่ ฮะ
โอ้ยอันนี้เอาไปใส่แป๊บก็ใช้ได้นี่
นั่นแหละ
ใส่แป๊บก็ใช้ได้นี่ตัวนี้
สายันน่าเก็บไว้ตัวนี้ เอาไว้เพื่อเราทำรถ
ใส่แป๊บก็ใช้ได้เลย นี่นะเนี่ยตัวลูกยางนี่ก็มีแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
กลับก็ถอดออกแค่นั้นเอง
ตัวนี้ซื้อไว้
เจ๋วเลย
มัน
มะเล่ก็มีด้วย
ซื้อเป็นช่างกิโลแต่ว่าเราก็ไว้ไปทำรถเกี่ยวรถอะไร
ครับทำดาวขายก็ได้ขายคูโบต้าก็ได้นะ ได้เลย
ทำเป็นชุดลูกดาวคูโบต้าเนาะ
ครับขายได้
กี่เม็ดกี่เม็ดก็ได้เนี่ยถ้าใครกำลังขยายปากหรือว่า
ครับแล้วแต่ สั่งได้
จะทำลูกดาวก็สั่งนะครับ น่าจัดไว้
ทำไม่กี่วันก็เสร็จแล้วลูกนึง ซื้อหนวดมาใส่ไหม
ใช่ใช่
เจ๋วเลย
เอามาดูทางนี้บ้างครับเขียว
ดูได้ใครดูได้ใครจะบวมเด้อวันนี้เด้อ
โอนมัดจำเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> เจ๊ไอ้ลูกดาวนั่นน่ะขายเป็นกิโลไหม
ว้า
ไหน
นู่นน่ะ
แบบไหนไม่รู้จักไอ้ดาวนี่นะ
ก็เป็นกิโลเนาะ
นี่นะ
ครับ ฮะ โลละ20ชุดดาวนี่นะ <laughs>
อืม
โล20กำไรนิดหน่อย ไม่แพงครับ
ก็เจียวเลยได้ตัวนี้
นั่นแหละ
ไม่ได้กัน
ยังใหม่นะสายันเนาะยังไม่เบี้ยวเลย
ยัง ครับเอ้า โอ้
ยังใหม่เลย
จัง
ยังไม่เบี้ยวเลย
เจียวเลยนี่สวยเลยเลย
เอาไปไหมเจ๊เขียว สายันว่าไง
ไม่ใช่เลย ใครจะไม่ใส่เลย
เดี๋ยวมีคนชมคลิปต้องการก็ติดต่อสายันได้
อ้าวตะหมอบไม่รับเหรอรับไปตะหมอบ น้ำเต็มเลยนั่นแหละ
ลูกดาว
โอ้
โอ้
น้ำฝนหรือน้ำผึ้ง
อาหารชั้นสูงมาแล้วครับ พี่น้อง
ผมจ้องนานแล้วนี่ผมเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
นี่นะ น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะแต่ฝนตกเมื่อวาน
น้ำผึ้งเดือนอะไรเนี่ย
เดือน3หรือเปล่า
เดือน3แม่หวานเหลือเกินนะเดือน
เดือน 4
เดือนสี่ถ้านับเป็นไอ้นั่นในนั่นไทยเดือนสี่
4 แล้ว
<laughs> เดือน4นี่ไหนตะหมอบลองเลียรูดให้ดูดิ
โอ้โห เอาเลียหน่อยสิเอาลิ้นเลียสิ
<laughs>
เอาลิ้นเลียหน่อย ไปเอาไปที่พำนักของเรา
โอ้เจ๋วเลย
กึ่งบิมหวานนะเนี่ย
ครับ
อย่ามองนานสิไป
<laughs> ได้เลย
หิว ไปจัง เอาไปบ้านเราก็ สรุปแล้วก็คือสายันได้ช่วงล่าง
ก็เดี๋ยวไว้แต่ที่นั่งให้ผม
ที่นั่งไหน
รถตัวนี้แล้วนะครับ
เอาเลยว่าที่นั่ง
อืม
เอาชุดนี่แหละสายัน
อืม
ชุดบัลลังก์เนี่ย จบ
เอาอยู่บ่
แล้วเราจะได้อะไร
ไม่ได้เลยเลย
ไม่เราก็
เออ
ตัด
ช่างกิโลอะ
อืม เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าจะเอาก็ช่างกิโล
ก็คือคุยกันแล้วเนาะมันเป็นช่วงล่างตรงหม้อน้ำเลย
มัน
ไม่ก็อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ชุดคอนโซล
ยังไงดีเนาะเดี๋ยวก่อนดูตรงนี้ก่อน
เพราะทำอย่างนั้นก็ทำเองก็ได้
ก็เลยทำเองก็ได้ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบมันพวก
ระบบไอ้ไฟฟ้านะ
แต่ไอ้ชุด control นี่แหละ
ชุด control มีแต่ไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
เครื่องมันจะเป็นเครื่อง3,000โอ้ไม่ใช่3,500 3,000
เนี่ยไฟฟ้าด้วยเว้ย
ไฟฟ้า
ตายเลย
ช็อต
<laughs>
เครื่องไฟ
ไม่ใช่ต้องเปลี่ยน ชุด control ใหม่หมดบ่นี่
อืม
ยกชุดนี้เสร็จเลย
ซื้อไปนี่ก็เสี่ยงดวงเหมือนกันนะ
จ้า
เสี่ยงว่าจะใช้ได้หรือเปล่า
รถมันจอด
ทางนี้ซื้อเสียดวง
นั่นแหละไอ้ที่ซื้อไปเนี่ยก็มันก็เสี่ยงเหมือนกัน
การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง
ใช่
นักรบย่อมมีบาดแผล
อืม
นี่บาดแผลดุนะเฮ้ยแข็งเลย
มันจอดมานานมาก
นะนานเห็นหลายปีแล้วที่ผ่านมา
มันจอดมานาน
มันมีคนมาถามเยอะตอนเนี้ย
มันมีอยู่คันหนึ่งนะ
เมื่อวานโกนเขาก็มาดิมาจาก
มันมีอีกคันหนึ่ง
อืม
บุรีรัมย์
อืม
เขาขาย
แต่ผมยังไม่ไปดูเลย
อืม
อยู่บุรีรัมย์
55,000 55,000ทีนี้เขาโตย5,000
ไอ้นั้นช่วง ล่างมันจะเป็นแท็กเหล็กนะ
ครับ
แท็กเล็ก
รถอุ้มเหมือนกันเลย แม่แกว่าจะขายแต่ว่า
ลูกไม่ใครวะ
เขาเป็นนายกอะไรเนี่ยเขาจอดทิ้งไว้อย่างนี้เลย
อืม
แต่นั้นเป็นเลททั้งคันเลย
ครับเขาว่าเท่าไหร่ครับ
ไม่ผมไม่เจอเจ้าของสักทีแต่แม่เขาว่าจะขายแต่ผมไปไม่เจอเขาเลย
อืม
แกไม่ค่อยว่างแกเป็นเหมาทำถนนทำอะไรแกไม่รู้
ครับ อืม
แกกิ้วติ้งว่าจอโจรแล้ว
ครับ
ชบเธอนะกี่ โอ้แต่นุทุกโรคแล้วนุลิกเลยรับนี่
โอ้
ดิน ดินอยู่ประมาณนั้นแหละแต่ต้น
อืม อืม
เมียนของ
มะม่วง
อืม
แต่แท็กตัวเดิม
คนรวยเขาก็ไม่ขายแล้วเนาะ
จ้า
เป็นเหล็กหมดเลย
เขาก็จอดทิ้งไว้
เขาสู้ให้ผู้
อืมแต่
ใช่
อันนี้ลูกค้าเขาอยากได้เป็นล้อยาง ครับเขาไม่เอาแบบล้อเหล็ก
น้องแกทำรถอัดฟางล้อแท็กตัวใหญ่
ใช่ อ๋อ
ตัวใหญ่อะช่วงล่างรถเกี่ยวอะไปดูได้ นี่
เคยเห็นใน YouTube
ก็นี่แหละ
นี่บอก
เออ
โอ้
ก็นี่แหละสายัน
เกี่ยววันหนึ่งได้เป็นไม่รู้กี่ก้อนเนาะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่แก
ชำแหละ
ชำแหละนะครับ
เดี๋ยวเราไปทำงานเราต่ออีก
ทำงานเราต่อ เอาคลิปนี้ก็
ไม่มันก็เด้งทำไมแกคิดว่าสภาพเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้
<laughs> ครับ
อนุกระลวกบ้านเนอะอนุกระลวกบ้านเลย
เท่านี้ครับ อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
ครับ
น้องสายันโชคดีมากครับผมได้ช่วงล่าง
ไม่แต่ผมว่าถ้าเกิดผมเหมาทั้งกันอ่ะผมสู้ไม่ไหว
ตัวนี้ไปแล้วนะครับ
ตอนแรกเพราะว่าผมจับพวกช่วงล่างไปเอาไงแต่ชุดบนผมไม่ได้เอาอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
แล้วผมก็ต้องลองดูว่ามันจะใช้ได้ไม่ได้ถ้าเกิด
แล้วถ้ามีคนเอาเรามาตัดต่ออย่างนี้มันเราเอาแต่ช่วงล่างเนาะมันก็พอไปไหวอยู่
ครับนั่นแหละ ครับ เรียกว่าอีกคนหนึ่งเอาข้างบนคนหนึ่งเอาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ช่วงล่างจะหนัก
คลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
ช่วงล่างอ่ะ